โอ๊ย แชทแรกของเราสอง ใครหนอ หลี่ซึงให้ข้าเจ้าสึงอะไรวะเนี่ย เมษา ใช่แล้วค่ะ มีอะไร <chuckles> ไม่มีค่ะ เราทักมาทำไม นี่บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ทักมาแต่เรื่องงาน หรือไม่ก็เรื่องฉุกเฉิน ก็นี่แหละค่ะฉุกเฉิน ยังไงไม่ทราบ โอ๊ยส่งสติกเกอร์น่ารัก ผู้หมวดรู้จักการใช้สติกเกอร์ด้วยเหรอคะ นึกว่าจะส่งอะไรแบบนี้ไม่เป็นซะอีก มันส่งเองต่างหาก <chuckles> ฉันเซต auto ไว้ อ๋อ มีเซตแบบนี้ด้วยเหรอคะ นี่ ฉันไม่ว่างมานั่งพิมพ์อะไรไร้สาระกับเธอหรอก เครื่องแชทไม่ต้องพิมพ์แล้ว อะไรวะ เครื่องแชทไม่ต้องพิมพ์แล้วสักหน่อย แค่แตะ อ๋อ แค่แตะแล้วคิดว่าจะพูดอะไรมันก็พิมพ์ให้แล้วนะคะ สรุปมีธุระอะไร ฉันแค่ไม่แน่ใจค่ะว่าผู้หมวดจะให้ ไอ ดี จริงๆหรือเปล่า บางทีอาจจะเป็น ไอ ดี แชทของปลอม ทางเดียวที่จะพิสูจน์ให้รู้ได้ก็คือทักมาคุยอะค่ะ ของจริง แล้วฉันจะรู้ได้ไงคะว่าคือผู้หมวดจริงๆ ไม่ใช่คนอื่นมาแชทแทน <chuckles> หน้าอีโมจินี่ระบบมันพิมพ์ให้เองเหรอคะ <chuckles> อันนี้ฉันพิมพ์เอง อ๋อ ผู้หมวดนี่ก็กุ๊กกิ๊กดีเหมือนกันนะคะเนี่ย โอ๊ยน่ารัก ไร้สาระชะมัด ฉันไม่น่าให้ ไอ ดี แชทเธอไปเลย ให้มานั่นแหละดีแล้ว เหงาเหงาก็ทักมาคุยได้นะ ไม่ละ ทานข้าวหรือยังคะ ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าทักมาคุยเรื่องไร้สาระ แค่เฉพาะเรื่องงานฉุกเฉิน อ่านไม่ออกเหรอ คุณแม่ผู้หมวดสบายดีไหม <chuckles> นี่เธอ ไม่สบายเหรอคะ ฉันเป็นห่วง จะมาห่วงอะไร เธอเพิ่งเคยจะเจอท่านแค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวก็นับว่ารู้จักแล้ว ครั้งเดียวเกินพอ น่ะ ครั้งเดียวก็นับว่ารู้จักแล้ว หยุดเลย เธอนี่มันพูดจาเหลวไหลไปเรื่อย ฉันเป็นห่วงแม่จากใจจริงนี่มันผิดเหรอคะ พอไม่คุยละ เดี๋ยว อย่าเพิ่งกดออกนะคะ ฉันสารภาพแล้ว คือว่าที่ฉันพูดจาก่อกวน ก็เพราะว่าฉันจะเช็คว่าใช่ผู้หมวดตัวจริงหรือเปล่า อะไรวะ ที่ฉันพูดจาก่อกวน เพราะกำลังเช็คว่าฉันคุยกับผู้หมวดตัวจริงแล้วหรือเปล่า ได้คำตอบหรือยังล่ะ อันนี้ต้องเป็นโรมพูดปะ อืม คิดว่ายังไงล่ะคะ ไม่บอก อืม ตอบอะไรดี ไม่บอก บ อ้าว ผู้หมวด อย่าเพิ่งไป ไปแล้วจริงๆเหรอคะ ฮัลโหล ให้ฉันพูดคนเดียวเก่งนะจะบอกให้ ห้ามแกล้งเงียบ เพราะฉันจะพิมพ์ไม่หยุด อยากโดนพักงานไหม อืม โห ใจร้าย คนแบบเธอก็ต้องเจออย่างนี้แหละ ฉันไปก็ได้สักที แต่ก่อนไปยังจะมาต่ออีก ฉันแค่อยากขอบคุณนะคะที่ผู้หมวดสอนฉันวันนี้ มันมีความหมายมากๆ ได้เรียนรู้อะไรเยอะเลย ฉันตั้งใจจะเป็นนักสืบที่ดีให้ได้ จบยัง ค่ะ ไม่รบกวนแล้วค่ะ ทานข้าวเย็นกับคุณแม่ให้อร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ อืม ขอบใจ โอเค จบดีอยู่เนาะ คุณนึกว่าจะได้ไปกินข้าวกับแม่